ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆวันนี้ใจใสเป็นพี่สาวแล้วนะครับใครเป็นน้องของใจใสเราตามไปดูกันเลยดีกว่านะครับมาครับ
น้องชายตัวน้อย อ้อแอ้ อ้อแอ้ แงแง ตัวน้อย ตัวแดง เล็กจ้อย ในอ้อม อกแม่ เดี๋ยวหลับ เดี๋ยวตื่น เดี๋ยวร้อง งอแง ทารก แท้แท้ มาอยู่บ้านเรา วันนี้ คุณอา เขามาทักทาย คุณอาเพิ่งย้าย ออกจากบ้านเช่า มาอยู่ใกล้ๆในหมู่บ้านเรา ไม่ไกล บ้านเก่า สะดวกทำงาน วันนี้ ใจใส ได้เป็นพี่สาว ของน้องตัวเบา ร้องดังในบ้าน แม่บอก ใจใส อีกหน่อย ไม่นาน ช่วยแม่ ทำงาน เลี้ยงน้อง คนดี
น้องของใจใสน่ารักไหมครับ สำหรับวันนี้เราตามไปวาดกระเป๋าเดินทางกันดีกว่าครับ เราเริ่มต้นจากวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้งนะครับ ขีดเส้นตรงลงมา1เส้นครับจากนั้นเติมกลมๆเล็กๆกลมๆ4อันกลายเป็นล้อกระเป๋าเลยครับแล้วเราขีดเส้นตรงขึ้นมา2เส้นมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆบนนี้ อีก1อัน ก็ขีดเส้นตรงมาครับให้เป็นลวดลายกระเป๋าหรือน้องๆอยากจะให้เป็นลวดลายอะไรก็สามารถทำได้นะครับกระเป๋าเดินทางอันนี้เป็นของน้องๆครับ สามารถเลือกสีได้ตามที่น้องๆอยากจะให้ เป็นเลยต่อไปเราเติมหูกระเป๋าเป็นสีฟ้าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมนะครับวาดแล้วส่งมาอวดกันตามที่อยู่นี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ